อิฐมวลเบา เจ็ดจุดห้า นะครับ เจ็ดจุดห้า อันนี้คือเฮ็ดประกอบแล้วเรียบร้อยนะครับเกียงก่ออิฐมวลเบา เจ็ดจุดห้า ปูนก็สิออกมาพอดีนะครับมีฟันบนฟันบนนี่มีประโยชน์ ความลงตักปูนใส่กอก้อนแรกนะครับดึงเลยดึงยาวๆเลยนะครับตั้งตั้งก้อนนี้ไปแล้วก็ขวมลงสิตักใส่นะครับอันนี้เฮ็ดบ่ยากเด้อมือใหม่ก็เฮ็ดได้อันนี้เป็น นวัตกรรมเล็กๆน้อยๆของพ่อใหญ่เป้าที่เฮ็ดขึ้นมาจาก คิดเองเฮ็ดเองนะครับอันนี้คิดเองเฮ็ดเองบ่ได้เลียนแบบผู้ใดเป็นของพ่อใหญ่เป้าเป็นเกียงก่ออิฐ มวลเบาของพ่อใหญ่เป้าเนาะเฮ็ดขึ้นมาเอง เออเฮ็ดขึ้นมาเองนะครับ พ่อใหญ่เป้าที่ ตัดด้ามเนาะครับตัดด้ามไม้ตัวนี้ตัวนี้คือประกอบก่อนบางคนเพิ่นถามมาว่าบ่เป็นตะแข็งแรงด้ามเฮ็ดจังไดว่าซั่น นี่ครับคือยิงสกรูนี่สองโตสกรูตัวนี้คือนิ้วครึ่งนะครับยิงออกมาที่เข้ามาฮอดพี่นะครับอันนี้แข็งแรงนะครับ หลังจากนั้นยิงเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็ทากาวร้อนนะครับทากาวร้อน พ่อใหญ่เป่าทากาวร้อนแล้วคือจังลงคลิปให้เห็นล่ะครับอันนี้คือตัดแต่งไว้แล้วยังบ่ทันได้ประกอบด้ามเนาะทากาวร้อนแล้วก็มาใส่นี่ครับ อัดลงอัดกาวลงให้แน่นแน่นแล้วก็ยิงสกรูยิงสกรูทับข้างละสองตัวอีกเนาะครับนี่ครับคือตัวนี้เดี๋ยวจะให้เบิ้ง คือตัวนี้นะครับนี่คือตัวนี้ประกอบแล้วตัวนี้เรียบร้อยแล้วยิงสกรูทับอีกหลังจากเขาอัดกาวร้อนให้แน่นแล้วเนาะครับนี่ เอ่อ พี วี ซี พี วี ซี พลาสติกนี่มันที่เป็นเนื้อเดียวกันแล้วเพราะว่ากาวร้อนมันที่ไปละลายมันที่ไปติดกันดีนะครับแล้วก็ยิงบังคับไว้สองตัวนะครับ ข้างละสองตัวแข็งแรงดีครับนี่แข็งแรงดีบ่ต้อง บ่ต้องย่านนะครับบ่ต้องบ่ต้องย่าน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 นี่แข็งแรงเอ่อของพญเป่าเฮ็ดชุดก่ออิฐมวลเบานะครับชุดก่ออิฐมวลเบา วิธีเฮ็ดตั้งแต่เริ่มแรกพญเป่าลงไปแล้วอ่าไปเบิ่งเด้อในคลิปที่ถัดกันไปพญเป่าลงให้เบิ่งแล้วครับวิธีเฮ็ดตั้งแต่เริ่มแรกมาประกอบมาเฮ็ดชุดเกียงก่ออิฐมวลเบาของพญเป่านี่สิเป็นลักษณะนี้แหละครับแข็งแรงทนทานก่องานได้ไวนะครับประหยัดเวลา